ทุกคนรู้ไหมคะว่าเชื้อโนโรไวรัสที่ทำให้ท้องเสีย แอลกอฮอล์ไม่สามารถฆ่าเชื้อได้ เจ้าโนโรไวรัสเนี่ยค่ะทำให้เกิดการอักเสบของทางเดินอาหาร ก็เลยทำให้คลื่นไส้อาเจียน ท้องเสียรุนแรงบางคนขาดน้ำอันนี้อันตรายมากๆเลย เชื้อนี้ค่ะ แพร่ง่ายกระจายรวดเร็ว ทนความร้อนได้ดี และทนต่อยาฆ่าเชื้อได้ดีด้วย ถ้าเป็นผู้ใหญ่ค่ะ อาการก็จะหายได้เองประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน แล้วเชื้อเนี้ยค่ะ ไม่มีวัคซีนป้องกันโรค เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการรักษาตามอาการ วิธีป้องกันก็ควรจะล้างมือด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ถูสบู่อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที ก่อนที่เราจะทานอาหารแล้วก็หลังการขับถ่าย สอง ก็คือทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ใช้ช้อนกลางเวลาเราจะกินอาหารร่วมกับคนอื่น สาม ทำความสะอาดพื้นผิวที่เราสัมผัสบ่อยๆนะคะ เช่นลูกบิดประตูหรือว่าปุ่มกดลิฟต์ที่สำคัญค่ะเจ้าโนโรไวรัสทนต่อแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากฆ่าเชื้อควรจะใช้น้ำยาฟอกขาวที่มีคลอรีน หรือจะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะที่มีการรับรองว่าสามารถฆ่าเจ้าตัวโนโรไวรัสนี้ได้ ส่วนใหญ่คนที่เป็นค่ะก็จะไม่รุนแรงมากแล้วก็หายได้เอง แต่ที่สำคัญควรจะดูแลอย่างใกล้ชิดก็คือเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ เพราะเวลาขาดน้ำขึ้นมาอันนี้ก็จะอันตรายมากๆ บางคนก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกัน ถ้าใครกินอาหารที่ไม่มีที่มาที่ไปบางทีอาจจะปนเปื้อนมากับน้ำแข็งที่ไม่สะอาด หรือว่ากินอาหารที่เป็นส่วนรวมหลายๆคนนะคะ บางทีเกิดจากงานกีฬาสี งานที่รวมตัวของผู้คนเยอะๆ อันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังดูแลคนในครอบครัวเราอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ